โอเคครับเรียบร้อยครับผมละมือจุย จังไรกับบ่หลุด อ๋อที่เฮยเหม็น ฮะ เรียบร้อยครับ ทีศูนย์หนึ่งแปด ต่อจากคลิปที่แล้วครับผม ไม่ได้ช็อตเมื่อสักครู่ เจ้าย่านาวิวนี่ดิ នោះមួយដេញ
โซ่เลย
ដេញមិនមែនអាចារ្យហ៊ីងយកមកអោយពេកអូមរែងបន្តិចលេ <laughs> អូដេញដេញก็เป็นแค่ล้อหลังล้อหน้าก็ลอยๆอยู่ ตัวช่วยมาแล้วครับผม
นี่ขนาดนั้น
ដេញ แม่
จงตีนเรบานด้วย
นะ บ้าน ให้ตะลิเขาละเมอช่วยมัน นี่ไงตัวมันเด้บ้าตะเวียงตัวเข้าเด้เด้
เรื่อง
รุ่นโตตรงนี้
เต็มตัวนี้
<laughs>
เต็มที่นมตัว ก็เป็นแล้วเนาะ
อันนี้ครับเป็นคันที่ ล้มเมื่อปีที่แล้วครับผม ก็ เข้าออกศูนย์เป็นว่าเล่นครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ มันอยู่ตัวแล้วเครื่องอยู่ตัวแล้ว นะ โอ้จะนำทุกแย่เนาะ อ๋อก็ นู่นกันเองอย่างอ๋อเนาะ อันนี้เป็นโรตารี่หนึ่งแปดสามนะครับ ไม่ใช่ของ รุ่นนี้นะครับคือมันใหญ่ครับ ก็ใหญ่กว่ากันนิดนึงนะ อย่างคล้องโซ่ไม่ได้ครับดินมันติดครับผม ก็ ถ้าดึงหนักๆก็ แนะนำให้เกาะ ใต้ท้องรถนะครับจะมีที่เกาะโดยเฉพาะครับผม ถ้าลากเบาๆก็เกาะแขนลากก็ได้ครับ ปั้นตัวพอง โอ้โห โอ้ยสบายครับ ร่องรอยครับผม ถ้าดึงง่ายแบบนี้ก็ไม่ค่อยเหนื่อยครับผม แต่บ้านสบารุไว้กอบนั่นน้องนี่เจียง เราไปเพาะตัวเลยแม่ไหน แต่ดอถึงดอ อ๋อ <laughs> ว้า
ไปมกา
บ้าน มาเลย
នៅតលុយ
บ้าน
នៅតលុយ
หน่อย
កាមកហើយនៅ តែយកពីចាប់ទៅចាប់ទៅតែជួយជួយដែរ โอ้ยច្រើនល្អ
อัด
រដោះត្រេចូលទៅចេះតែប្រញាប់នេះ
สบายเลยตรง
ตรงนู้นแย่ก็รู้ตัว
สบายเลยอ่ะตรงบอมสบายมันโดด
ว่าดีหน่อย
ก็ด้วย นี่จะมาไปเลิกสั้นสบาย
โอ้จับ ที่เธอจับเลยนะ
នឹងចូលស្លោនៅជើងនេះឯងតែប្រាប់វាផងว่าបានទីទេបានទៅលីកទៅនឹងដោះរួចនោះ
สบายเลยมามุก
กันมา
ក៏ស្បាហើយ ស្បាទៀតនោះ ទៅបដោះមក ខ្លះត មាត់នោះ
กันมา กันมาแต่ปี กันมาแต่ปีไงโซ่ที่ตัว
โดนหมดอ๋อก็เท่าไม่
กันมาแต่ปีไงโซ่นะ
ក៏ដូច
อ๋อสมาตรังตึกสู้ด้วยเองตึกกับสู้อยู่แล้วตรังตัวตาตัวสู้รถติดตาไตใจตา
តែត្រាក់បាត់ព្រោះ
<laughs> ขึ้นไม่ไหวครับ เดี๋ยวจะตามไปดูครับ ทันไหม ไม่น่าทันครับผม โอ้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  เละหมดแล้วครับ โรตารี่มันใหญ่นะครับก็ หนักครับผม นี่ไตรดิ <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ bye bye แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม